หลังจากที่เลาะเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา ขีดให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ้ะว่า เฮาสิเย็บ ขนาดส่ำใดเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้คือที่ญิ๋งญิ๋งจงไว้นะจ้ะเพื่อนๆนี่จะบ่เลาะขึ้นไปสุดเนาะ จะมองจากมองจากฝั่งนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ คือเส้นที่เฮาเลาะขึ้นไปบ่สุดนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนจงไว้ประมาณนิ้วหนึ่งจ้ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆขีดนะจ้ะ ขีด จากเส้นที่เราเย็บไปเชื่อมใส่กับ เส้นที่มัน โพงด้วยจ้ะนี่เพื่อนๆ เพราะว่าเราจะเดินตาม ตามรอยขีดด้วยจ้ะเพื่อนๆเราจะเย็บเข้ามาเราจะบ่เย็บไปชิดกับเส้นโพงนะจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าใกล้เคียงที่สุดเด้อจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าจะบ่ให้กินเส้นโพงเพราะว่าเราจะเย็บในนะ ในของเส้นโพงนะจ๊ะ มันสิเขียนเพื่อนๆเบิ่งเวลาเพื่อนๆไปเฮ็ดตามเพื่อนๆจะได้เข้าใจเด้อจ้ะ สิบ่เย็บใหญ่ถึงขนาดก็รอยชอล์กเด้อจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเราก็สิเย็บ มันชิดกับเส้น เส้นโพงจ้ะชิดกันแต่ว่าสิบ่เข้าไปไกลแรงเด้อจ้ะ เพื่อนๆขีดไว้ทั้งสองฝั่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพื่อที่เขาจะง่าย นี่คือเส้นเก่าเพิ่นเด้อจ้ะนี่ เส้นเก่าเพิ่นก็สิยาวประมาณที่เลาะให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ขีดไว้ทั้งสองฝั่งเลยจ้ะ เฉียงเฉียงเลยจ้ะเพื่อนๆเฉียง ทัดเฉียงมาจ้ะนี่ เฉียงมาใส่กับเส้น เดี๋ยวจ้ะเพื่อนๆเฉียงมาใส่กับ เส้นโพงแล้วจ้ะเพื่อนๆ ขีดทั้งสองฝั่งเพราะว่าเขาจะนำไปเย็บด้วยจ้า หลังจากนั้นญิ๋งญิ๋งสิ พาเพื่อนๆไปเบิ่งวิธีเย็บด้วยจ้าที่นี่ เอาขีดจนสุดนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆไปเย็บจ้า หลังจากนี้สิพาเพื่อนๆมาเย็บเด้อจ้า ด้ายของหญิงกับสีสีบ่คือกันปานใดเนาะจ้ะกับตัวงานแต่ว่าก็ใกล้เคียงกันก็ใส่ได้กันจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่นอยู่ด้านในนะจ๊ะ เราสิมาต่อ สิมาต่อด้ายให้ตรงกันกับเส้นเก่าเด้อจ้าเพื่อนๆ ห่างขึ้นไปประมาณนิ้วหนึ่งจ้ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเย็บเฉียงมาจ้ะเฉียง ลงมาเส้นโค้งนะจ้ะเพื่อนๆที่เราขีดไว้เนาะ ลักษณะของยีนก็สิ ใส่ด้ายเส้นใหญ่เป็นที่ส่วนหลายเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ เขาก็สิใส่ด้ายเส้นใหญ่หลายกว่าเส้นน้อยเด้อจ้ะ เพราะว่าเส้นใหญ่ก็สิ ทนกว่าจักหน่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆแน่นกว่าจักหน่อยจ้ะ ลองขีดให้เพื่อนเบิ่งเนาะ เพื่อนๆจะได้เอาไปเย็บตามนะจ๊ะเพื่อนๆ มันจะมีลักษณะที่ ใกล้เคียงกับเส้นนี้นะจ๊ะนี่เพื่อนๆ หลังจากที่สุดปลายขาก็ให้เพื่อนๆย้ำนะจ๊ะ ส่วนฝั่งทางนี้มันก็ขีดไว้ฝั่งทางนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเริ่มจากฝั่งทางนี้ก็ได้นะ หรือว่าสิเริ่มจากฝั่งทางนี้ก็ได้ได้ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะเพื่อนๆนี่สิพา เพื่อนๆเริ่มจากฝั่งทางนี้เพราะว่า เขาขีดฝั่งทางนี้ไว้เด้อจ้ะ แต่เพื่อนๆก็สามารถ เริ่มได้ทั้งสองฝั่งจ้ะ ตามที่เป็นเพื่อนถนัดเลยเด้อจ้ะ จะเอาข้างบนลงไปข้างล่าง ฝั่งทั้งเอวกางเกงลงไปหาขาหรือว่าฝั่งทั้งขามาหา เอวก็ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆสิมีลักษณะคือกันเด้อจ้ะ หลังจากที่เราเย็บด้านในแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆกลับออกมาเด้อจ้ะนี่สิพาเพื่อนๆมาหัดย้ำ เราสิบ่มีจักแบบนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆก็บ่เป็นหยังเด้อจ้าเราก็สามารถย้ำไว้เอาได้จ้ะนี่ เพื่อนๆหันตะเข็บมาทางเป้าเป้าหลังเด้อจ้ะนี่เป้าข้างหลังเนาะ เพื่อนๆหันตะเข็บเพิ่นมาเด้อจ้ะทางเป้าหลังเด้อจ้ะนี่ หลังจากนี้สิพาเพื่อนๆย้ำไว้เด้อจ้ะเพื่อสิบ่ให้เพิ่นแตกลุ่ยเด้อจ้ะ เพียงแค่ว่าเรา ย่ำไว้จักหน่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ ย่ำไปย่ำมาจ้ะ ประมาณสี่สามรอบสี่รอบห้ารอบก็ได้เด้อจ้ะตามความหนาเพื่อนๆเลย สิออกมาได้เป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆนี่คือเราสกัดไว้เนาะบ่ให้เพิ่นแตก ให้เพิ่นแตกไปหลายกว่านี้จ้ะเพื่อนๆ ย้ำไว้ทั้งสองทางนะจ๊ะเพราะว่าเราเลาะออกสองฝั่งเนาะ เพื่อนๆย้ำรับตาเศษได้คือด้านในนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆหลังจากที่ญิ๋งญิ๋งซ่อมแล้วนะจ๊ะกางเกงก็สิมีลักษณะแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆก็จะขยายออก นิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆบางตัวคัน เพิ่นโพง เหลือหลายเราก็สิได้ขยายหลายกว่านี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ แต่นี่เพิ่นบ่เพิ่นเหลือบ่หลายเราก็จะได้ขยายได้ส่ำนี้เด้อจ้ะออกมาเป็นลักษณะนี้เนาะเวลาเราใส่นะจ๊ะเพื่อนๆก็สิซอยได้จักหน่อยจ้ะว่าขยายได้จักหน่อยเด้อจ้ะนี่ หลังจากนั้นก็สินำไปส่งลูกค้าเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะสิเป็นลักษณะนี้เวลาเพื่อนๆนำไปใส่เด้อจ้ะเวลาที่ซ่อมแล้วเด้อจ้ะนี่ นี่คือย่อยของเพิ่นเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ ย่อยของกางเกงเพิ่นเนาะเพิ่นบ่เย็บขานะจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะจะออกมาเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะหลังจากที่เราเย็บแล้วเนาะ สำหรับคลิปขยายขากางเกงก็มีส่ำนี้แหละจ้ะเพื่อนๆฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ้าที่เข้ามาชมคลิปใหม่ญิ๋งญิ๋งนะจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า